สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่าจากนายภักดีพรหมเมน เจ้าของร้านข้าวต้มอั้งม้อ เรื่องพระบารมีปกเกล้า ร้านข้าวต้มอั้งม้อ
สวัสดีครับ ผมภักดีพรหมเมนครับ เปิดร้านข้าวต้มที่จังหวัดนราธิวาสคือร้านข้าวต้มอั้งม้อ ได้เปิดมายาวนานสานต่อจากอากงอาม่า และมีวันหนึ่งผม ไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์บ้านเรามันไม่ค่อยจะดีวันที่ 22 2547 ร้านผมได้โดนระเบิดร้านแรกในจังหวัดนราธิวาสผมก็มีความคิดท้อแท้ในใจว่า คงจะอยู่นราธิวาสลำบากแล้วล่ะถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ เสร็จแล้วผมก็ไม่รู้ว่าต่อไปครอบครัวผมจะอยู่กันยังไงจะลำบากแค่ไหนผมก็มีความคิด ที่จะไปหาร้านเปิดใหม่ที่อื่น อยู่สักพักหนึ่ง ผมก็ได้ ทาง พระราชินี ท่านก็ได้ข่าวจากว่าจังหวัดนราธิวาสร้านข้าวต้มเล็กๆของผมเป็นร้านคนจีนเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดนราธิวาส โดนระเบิด ท่านก็เลยให้รัชกาลที่ 10 ปัจจุบันเสด็จมาเยี่ยมผมที่ร้านข้าวต้ม ที่เป็นร้านเล็กในเมืองนราธิวาสผมก็ได้รับเสด็จท่านแล้วก็ สนทนากับท่านท่านก็บอกว่า แม่ท่านเป็นห่วงจะอย่าให้ย้ายไปไหนและให้เจ้าที่มาซ่อมแซมเรียบร้อยแล้ว ท่านก็บอกว่า ให้สู้ต่อนะ ผมก็เลยสัญญากับท่านว่าผมจะไม่ไปไหนผมจะสู้ต่อถึงแม้ว่าผมจะเป็นอะไรหรือครอบครัวผมจะเป็นอะไร ผมก็จะไม่ย้ายจากนราธิวาส เพราะผมได้กำลังใจจากพระเจ้าหัว ที่ผมนับถือ มาตั้งแต่เล็กยังไงผมก็มีกำลังใจสู้ต่อ จนชีวิตจะหาไม่และจะอยู่นราธิวาสจนตลอดไปครับ